สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขียว KBR Racing ครับ
พบกับเขียว KBR Racing
ครับผม
อันนี้เป็น EP พิเศษนะครับผม วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์นะครับ ช่างผู้บริหารสูงสุดนะฮะ <laughs> ของ KBR Racing นะครับผม คนนี้นะฮะเขาชื่อว่าอะไรครับแนะนำตัวประวัติความเป็นมากับรถคันนี้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถคันนี้นะครับ เพราะว่ารถคันนี้นะครับ เป็นรถที่ใช้ในการแข่งขันนะครับนะ ใช้ในสนามก็เท่านั้นนะครับ โอเคครับเอาว่าไงครับ
ชื่อเขียวครับ
ชื่อเขียว สาวๆบอกฝากบอกสาวๆหน่อย
พอสาวติดตามผมด้วย KBR Racing
ติดตามผมด้วย
เขียว KBR Racing
จีบได้ไหม
จีบได้ครับแฟนไม่มีครับ
เอาไปทำปุ๋ยได้ไหม
ได้ทำปุ๋ยหมักต้นไม้ก็ได้
เอาโอเครีวิวคันนี้หน่อยฮะเอาลงมาคันนี้เป็นยังไงครับรถขโมยมาหรือว่ายังไงครับ
รถซื้อมาครับ
รถซื้อมาเถื่อนใช่ไหม
ซื้อมา ไม่มีเล่มมีอะไร
อ๋อจำนำมารถที่เขาขโมยจำนำมาใช่ไหม
ไม่
อ๋อรถเป็นไงบ้างครับ
รถนี้ก็ซื้อมาสภาพดีครับ
อ๋อเดี๋ยวเกาก่อนก็ได้ครับเกาก่อนก็ได้ครับอ่ะถามมา
คันนี้ซื้อมาสภาพดี
คันนี้ซื้อมาสภาพดี
ซื้อมา
แล้วตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้เริ่มเละแล้ว
อ่ะโอเคคันนี้เป็นHonda Beat ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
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 อ๋อเป็น Beat ใช่ไหม
Beat ครับ
อ๋อเป็น Beat เนาะอ๋ออันนี้วางเครื่องอะไรเนี่ยเครื่อง ดูคาติเปล่าใช่ไหมเป็น Honda นะฮะเนี่ย 125R นะครับผมจากค่ายสังกัด Honda ปีกนกนะครับคันนี้จูนไว้กี่แรงม้าครับ
โอ้นี่125แรงม้าพี่
125แรงม้า125แรงม้านี่เป็นกี่แถวครับ
<laughs> เท่ากับแถวหนึ่งกับ5อันครับ
อ๋อแถวหนึ่งกับ5อันอ๋อโอเคแล้วก็เป็นยังไงบ้างฮะอันนี้ล้อนี้ล้อเปลี่ยนใหม่เลยเหรอ
ล้อเปลี่ยนใหม่ครับ
อ๋อล้อเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมครับอ๋ออันนี้เขาเรียกอะไรนะสวิงอาร์ม
สวิงอาร์ม
สวิงอาร์มโอ้โหอลูมิเนียมเลยนะเนี่ยน้ำหนักเบา
เบา
นั่งด้วยดิ
เบา
เบาเลยใช่ไหม
เบาจนขาดแล้ว
เบาจนขาดแล้วอ๋ออันนี้เบรกอ้าวเบรกไม่อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรอะ เบรกเหรอ
เบรกครับ
อ๋อ แล้วมันไปไหนอะ
ไอ้นี่มันหลุดพี่มันหักหลุด
มันหลุดหัก
ใช่
มันเสียแล้ว
เสียแล้วครับต้องซื้อมาใส่
อ๋อ ชิบหายแล้วเบรกยังไงเนี่ย
เบรกหน้าก็ไม่มีครับ
เบรกหน้าก็ไม่มี
ใช้เท้าลากอย่างเดียว
อ๋อนี่ฮะใช้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช้อย่างนี้ลากอย่างเดียว
อ๋อ ควบคุมด้วยฝ่าเท้าใช่ไหมควบคุมด้วยดาวเทียม
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นเบาะอะไรฮะ
อันนี้เป็นเบาะ
อันนี้เป็นเบาะโอ้โหบลายโลแม็กวะเนี่ยอยู่ในรถไออยู่ใน BM ผมก็ตัวนี้แหละผมซื้อมา 46,000 อ่ะตัวหนึ่งอ่ะคู่หนึ่ง 80,000 กว่า 90,000 กว่าอันนี้คือเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ของฟรีครับ
อ๋อของฟรี
ฟรีครับ
อ๋อ แล้วก็ยังไงต่ออันนี้สีเนาะ
สีครับ
ทำสีใหม่ทั้งคัน
ครับ
สีระบบ 2K ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออบอย่างดีเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อเดี๋ยวอันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้ไม่ได้อบมันรอยอบไม่ได้อบมันแตกครับ
อ๋อไม่ได้อบมันแตก
ครับ
อ๋อ อันนี้งานไอเขาเรียกว่างาน พวกงานอะไรนะไอ งานแผ่นดินไหวอ่ะ อันนี้งานแผ่นดินไหวนะฮะอันนี้เป็นระบบฮัดย่างใช่ไหมครับ
จบ
อันนี้
อันนี้เหมือนกันแตกรายงานเหมือนกันนะ
ทำอะไร อ๋อนี่แรดรอดอันนี้เป็นสนิมสไตล์สนิมหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเป็นรุ่นเก่าหน่อยใช่ไหม
รุ่นเก่า
อ๋อโอเค อันนี้ผ้าเช็ดรถใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
อ๋ออันนี้อะไรครับ
อันนี้เสื้อไว้คลุมครับ
อ๋อเสื้อไว้คลุมอ๋อโอเคอู้นี่ที่เด็ดเลยฮะช่างยุทธอันนี้ที่เด็ดเลยอันนี้ของหลวงพ่ออะไรฮะ
อ๋อบ้านประปูครับ
หลวงพ่อบ้านนาปูล
ครับ
มัดให้
มาไทยครับ
นี่คือไว้ทำอะไร
อ๋อมาไทยแบบโชคลาภนี่ครับ
ให้โชคให้ลาภ
ครับ
อ๋อ พูดแล้วก็ช่างยุทธข้าวเหนียวมีไหม อันนี้ก็อะไรอีกอะ
ที่นี่ครับ
แค่นี้เหรอ
ครับ
แม่งมีไฟไหมเนี่ย
ไฟมีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อขับได้ใช่ไหม
ขับได้ครับ
ไหนขอฟังเสียงเครื่องหน่อยได้ไหมฮะ Honda 125R Beat Honda Beat นะฮะเครื่องฟิตสตาร์ทติดยากโอ้ เฮ้ย โห ลูก VR หรือเปล่าเนี่ย ไปเบิ้ลหนูดิ อ่ะ test ดิ เอา burn ยางดูหน่อย เอา burn ยางดูหน่อยครับ เราต้อง burn เอายาวๆเลยยาวๆ เอายาวๆเลยยาวๆเลยยาวเลย เอายาวเลย เอาดับไง
เราต้องปล่อยอย่างนี้ครับ
อ๋อดับปล่อยคลัตช์เอา
ปล่อยคลัตช์เอาครับ
อ๋อ โอ้โห อันนี้เครื่องทองเนี่ยเหมือนพวก KR เลยปะ
อันนี้เป็นสีพ่นที่โค KBR ครับเรือเอามาพ่นครับ
อ๋อเหมือน KR เลยใช่ปะอันนี้เสื้ออะไรเนี่ย
อันนี้
นี่เสื้ออะไร เสื้อลูกโตเลยเหรอ อ๋อ อันนี้หม้อน้ำอลูมิเนียม อ๋อ งานที่ไหนเนี่ย งานเซินเจิ้นป่ะ โอ้โห นี่เบรกหน้านี่ครับ เบรกหน้า นี่เบรกเซรามิกป่ะ อันนี้คาร์บอนใช่ไหม
ใช่
จานเบรกคาร์บอนใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ
จานเบรกคาร์บอน โช้ค โอ้ คันนี้ใช้น้ำมันอะไรครับ
อันนี้เบนซินครับ
ใช้เบนซิน
ครับ
อ๋อ <laughs> หรือว่าใช้ดีเซล อ๋อ สมเพราะเบนซินในอู่แม่งหายไปไหน อันนี้ท่อเป็นท่อสูตรใช่ไหม
อันนี้ท่อเดิมครับ
ท่อเดิมใช่ไหมครับ
ท่อเดิม
คาบูล่ะ
คาบูนี้ เคเหลี่ยม
คาบูเคเหลี่ยม
มาจากพี่เบิ้มมาทำไม
อ๋อ ช่างเบิ้มช่างเบิ้มไอ้
ช่างเบิ้ม
DKH เหรอ
ใช่ครับ
พวกไอ้แก๊งขโมยจักรยานนั่นเหรอฮะ
<laughs> ใช่
พวกไอ้แก๊งขโมยกางเกงในตามห้องเช่าใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ ไอ้เบิ้ม DKH อะนะ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วไงอ่ะ
ที่นี่เลย
โอ้ยสุดว่ะ โอเค เดี๋ยวแค่นี้นะครับรีวิว แต่น้องๆ คนไหนอยากดูตอนรีวิวได้ในฉบับเต็มหรือกลางวันอยากให้รีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ request มาได้ คอมเมนต์มาได้นะครับผมรับชมจากจังหวัดไหนก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมช่างเขียวนะฮะช่างเขียวออกตัวเลยเอ๊ะยาวๆไปเลย เฮ้ย
เบรกไม่มี
FC อ้าวมึงก็ทางตั้งเยอะมึงก็เบรกเอาดี แบบอันอันอันแล้วก็เอ๊ะยาวๆเลยเด้อโอเคไหมเอาเอาไป เอาอัดเลยโอ้ <laughs> โอ้โห เฮ้ยแรงว่ะคันเนี้ย แรงจัดเลย เฮ้ย <laughs> อ้าวเรื่อง